โอเคครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมผมผมบักใน channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมา ตกปลาหน้าดินครับผม หมายธรรมชาติเลย อันนี้ผมก็จะทำหมายใหม่เข้ามาเลยนะ ดูดิอันนี้คือแบบผมเพิ่งรื้อไอ้กอไผ่นี้ออกไป แล้วก็แบบเอาราวราวมาพาดครับ ซึ่งหมาย เดิมที่ผมเคยตก อี พี ที่แล้วครับผมผมไปตกฟากนู้นครับผม ก็ข้างๆกันเลยประมาณสักห่างมา ห่างกันประมาณสักห้าหกเมตรอะ โอเคตอนนี้ก็เตรียมเบ็ดอะไรเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือขว้างเบ็ดครับ แต่ก็นี้ก็จะใช้ประมาณเบอร์เบอร์ เบอร์หกครับผมวันนี้ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ มาดูนะครับหมายธรรมชาติว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ลืมบอกเหยื่อครับผม เหยื่อใช้เป็นโอเมก้าสาม กับ โอเมก้าสามนี่คือเป็น สูตรปลารวมครับผม เนี่ยครับ โอเมก้าสามขนมปังขาวเออขนมปังขาว แล้วก็ลำละเอียดครับ เกี่ยวเกี่ยวเหยื่อตัวสุดท้ายก็จะเป็นไส้เดือนครับ โอเคไส้เดือนเกี่ยวเหยื่อแล้วก็เม็ดโฟมครับผม โอเคเดี๋ยวเอาไปใส่กันเลย โหหมดเอ็นเลย โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเอา มุ้งมุ้งครอบหรืออะไรที่ดักปลานั่นแหละ เอาไปดักไปตรงใต้น้ำนี่ดีกว่า ตอนแรกผมลืมดักไว้ตั้งแต่ทีแรกอะจริงมันต้องดักตั้งแต่ก่อนขว้างนะเดี๋ยวผมจะเอาไปดักตอนที่ขว้างไปแล้วก็ได้โอเค เพี้ยนเพี้ยน มาแล้วครับแต้มที่สองตัวนี้เป็นปลานิลครับผม ตัวรุ่นๆครับไม่ใหญ่มากตัวนี้ ก็พอได้ครับ ตัวใหญ่ๆหายากมากเลยครับ ก็เลยได้ไซส์รุ่นมา มาแล้วครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามครับผมเป็นปลายี่สกครับ ตัวนี้ก็ไซส์รุ่นๆเหมือนเหมือนกันครับผมแต่ว่าตัวนี้ดึงแรงมากเลย ดึงคือคันเกือบตกน้ำนะ โอเคครับ หลังจากที่รอมานานนาน นานเหลือเกินครับผม ไม่มีกระดุกไม่มีตอดอะไรเลยครับ ตอนนี้ผมก็จะย้ายหมายมา ที่ผมเคยตก อี พี ที่แล้วครับผม ก็คือหมาย เอ้ย หมายสระเดียวกันแต่ว่าคนละที่ครับผม ก็ เดี๋ยวไปรอรับชมกันได้ครับผม ว่าตอนบ่ายที่จะมีตัวเข้ามาหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเงียบกิ๊บ โอเคครับสำหรับคลิปตกปลาวันนี้ก็ได้ประมาณสัก สี่ห้า ตัวนะ ตัวไซส์รุ่นๆครับผมตัวไม่ใหญ่มากโอเคครับผมก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ